แม่จ๋า หิวแล้ว มากินจั๊บญวนพะโล้รสใหม่ของแม่จ๋ากันดีกว่าครับ โอ้ย พอแล้ว ไปกินจั๊บแม่จ๋าได้แล้ว จั๊บญวนพะโล้แม่จ๋ามาพร้อมวัตถุดิบในการทำเต็มชุด อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็ใส่ผงปรุงรสพะโล้แม่จ๋าลงไป ตามด้วยเส้นก๋วยจั๊บ ของผมจะเพิ่มความอร่อยโดยการใส่หมูยอหนังหมูของแม่จ๋าลงไปอีก โดยใช้เวลาในการต้ม 3 นาที แล้วก็นำมาเทใส่ชาม จากนั้นปรุงรสต่อด้วยหอมเจียว พริกผัด หมูยออบแห้ง ต้นหอมผักชี และก็ปิดท้ายด้วยไข่ออนเซ็นครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จั๊บญวนพะโล้ของแม่จ๋า ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมแล้วครับ และถ้าใครนะครับที่อยากกินจั๊บญวนพะโล้อร่อยๆ แบบนี้นะครับ ต้องนี่เลย ก๋วยจั๊บญวนพะโล้ของแม่จ๋าออกใหม่ มีติดบ้านเอาไว้เลยครับ